การร่วมกลุ่มของพี่น้องเฮานี่แหละในรูปของกลุ่มที่มีการจดทะเบียนโดยหน่วยงานของรัฐรับรอง ของพี่น้องประชาชนถูกแก้ไขตั้งแต่ระดับจังหวัด กรณีที่สามารถการสินผมก็จะบอกอีกแบบนึง เยา เยาวาของรัฐมนตรี ท่านก็จะลงมาดูในช่วงนั้นช่วงช่วงประมาณปลายๆจะพึ่งง่ายแล้วกันง่ายไปกันไปสูงก็นี่แล้วก็ไปสูงก็นี่
คือน้ำซี่ เสาะถนนเสาะ ลงไปนะครับ ถ้า เป็นเป็น
กันตลิ่งของโยธาจังหวัด
ของโยธา
ใช่ มันอยู่คิวยาวคิวท้ายเลย เขาทำเสนอโครงการมาแล้วแต่ว่า
ขยับทุกปีครับส่วนมาก
ปีปีละหลายไปไหนครับ
อูพัง สอดเข้าไปเดี๋ยวนี้เรียก
คณะนะครับ สำหรับชุมชนที่ วังยาววังเจริญของเราวังแก่งของเราเนี่ยจะเป็นอ่าง
เพื่อกักเก็บกักเก็บน้ำอย่างเดียวเนาะค่ะ จากที่กักเก็บน้ำเซลล์กับมีความสำคัญเนาะค่ะจุด เจาะบาดาลเนาะค่ะนำข้อนี้เข้าไปเสนอในถึง
ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยต้องเรียนพี่น้องอย่างนี้ว่า ปกติแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นทันทีก็คือได้รับฟังปัญหานะครับส่วนปัญหาที่
ชักกะเยอร์คนพันแกร่งนะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็ชัยสมอุดรนะครับที่ได้มาพบปะปัญหาอะไรต่างๆนะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คืออบตเทศบาล
พอฤดูแล้งน้ำกลับลงไป